หลังจากที่เราได้ดูได้ชมนะลูกปัดโบราณแล้ว ทีนี้เราก็มาที่โซนที่ห้า บอกเล่าเรื่องราวของรูปทรงของลูกปัดนั้นเนี่ย มีรูปทรงยังไงบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เป็นทรงหกเหลี่ยมนะครับก็คือลักษณะก็คือเป็นหกเหลี่ยม แล้วอันนี้ก็เป็นทรงมะยมก็คือแบบลูกมะยมนะครับก็เป็นเป็นกลีบๆอันนี้ก็เป็นทรงกระบอกนะครับแล้วเป็นทรงกลมแล้วก็มาหกเหลี่ยมก็คือนับแต่หกเหลี่ยม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัดก็คือหัวท้ายนะข้าวต้มมัดแต่สิ่งหนึ่งครับที่บ่งบอกนะว่าลูกปัดโบราณนั้นต้องเป็นลักษณะนี้ครับ ดู รอยเจาะนะครับ คือเขาจะเจาะทั้งสองด้านเข้ามาตรงกลางจะไม่ตรง นะฮะ จะไม่ตรงก็คือ ถ้าใครบอกว่าลูกปัดคลองท่อมเนี่ยมันเจาะตรงเลยเนี่ยไม่ใช่นะฮะ คือเมื่อก่อนเครื่องมือเจาะนะครับ ไม่เหมือนยุคนี้เพราะฉะนั้นการเจาะต้องเจาะทีละข้างเพราะฉะนั้นการจะมาตรง นะทีเดียวแม่นๆนะมันน้อยมากครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือจะไม่ตรงครับ นี่มาตรงนี้ก็คือลูกปัดที่เราทำขึ้นนะฮะก็คือลูกปัดย้อนยุคเป็นทั้งลูกปัดหินเป็นทั้งลูกปัดแก้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าถ้าลูกปัดโบราณนั้นเนี่ยครับแพงมากครับคนอยากจะได้แต่ว่าถ้าเงินน้อยๆครับมันก็ลักษณะเหมือนกันคล้ายกันเนี่ยครับแต่ว่าซื้อถูกๆแต่อยากได้เก่าครับเก็บไว้สักพันปีก็เก่าแน่นอน นี่เรามาตรงนี้ครับ จะเป็นเรื่องราวของการเสี่ยงทาย ว่า เมื่อ เราอยากจะครอบครองลูกปัดนั้นเนี่ย เราจะครอบครองอะไรดีล่ะ นะตรงนี้จะเป็นห้องเสี่ยงทาย เมื่อเรามาตรงนี้แล้วครับ ขึ้นมาที่นี่ครับ แล้วเราก็มายืนนะฮะแล้วอธิษฐานครับ เอามือแตะ นะฮะตัวลูกแก้ว แล้วอธิษฐานจิตครับ ว่า เราต้องการยังไงบอกไปครับ เมื่อเราทำจิตนิ่งแล้วครับเราก็กดครับ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วเดี๋ยวคำถามทำนายก็จะขึ้นข้างหลัง
คุณเสี่ยงทายได้ลูกปัดน้ำค้าง คุณเป็นคนจริงจัง มีระเบียบแบบแผน แต่มักจะวิตกกังวล ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ จึงเหมาะสมกับลูกปัดน้ำค้าง ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดี
เมื่อเราเสี่ยงทายได้อย่างนี้ ก็เราก็มีลูกปัดน้ำค้างให้เลือก หรือว่าถ้าเสี่ยงทายได้ลูกปัดปล้องอ้อยก็มีลูกปัดปล้องอ้อยให้เลือก หรือว่าเราบอกว่าหยกหินแล้วก็มีหยกหินให้เลือกเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับก็จะเป็นตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องราวนะฮะว่าใครอยากจะสวมใส่ลูกปัดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นมาถึงตรงโซนที่ห้าแล้ว มาถึงโซนที่หกตรงนี้ครับ ตรงนี้นั้นเนี่ย ก็จะเป็นความสวยงาม เราจะเห็นว่า ตรงนี้ครับจะเป็นระยะลงมาครับเป็นลูกปัด คริสตัลนะครับที่มีความงดงามมีแสงสะท้อนลงมา แล้วด้านล่างนะเป็นจักรวาล นี้สิ่งที่ทำตรงนี้มันมีความหมาย ความหมายคืออะไร ความหมายคือว่า ลูกปัดนั้นเนี่ย มีจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนเหมือนดวงดาวในจักรวาล เมื่อ เราได้เห็นตรงนี้ครับมันจะท้อนว่าลูกปัดที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนะครับเราคิด ไม่ออกว่ามันจะมีเท่าไหร่มันก็เปรียบเหมือนจักรวาลถ้าเรามองไปแล้วครับมันจะเป็นชั้นๆนะก็คือ การนำเอาความสวยงามมาแล้วก็สะท้อนนะเรื่องราวต่างๆของลูกปัดนั้นให้เราได้เห็น นอกจากนั้นครับด้านข้างนะครับอยู่ในแท่งแก้วจะเป็นลูกปัดทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับอยู่ในตามช่องต่างๆของของแท่งสี่เหลี่ยมตรงนี้ วันนี้คือเรื่องราวของลูกปัดที่เราได้นำเอามาไว้ ในศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันหรือพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าท่านมาที่นี่ท่านจะเห็นนะครับทั้งความเป็นโบราณทั้งแนวคิดทั้งเรื่องของความสวยงามทั้งเรื่องของสิ่งที่บอกว่าเราไม่เคยได้พบได้เจอว่าที่อื่นนั้นเนี่ยที่เรามีพิพิธภัณฑ์ลูกปัดโบราณนั้นที่ไหนที่มีมากเท่าที่นี่ เพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่เราได้เห็นแล้วว่าถ้าเข้ามาที่แล้วเราได้หลายเรื่องนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีทางด้านของการสร้างโอท็อปของเมืองกระบี่ ก็คือว่าเมื่อลูกปัดคลองท่อมนั้นเป็นลูกปัดโบราณเป็นลูกปัดที่หายากเป็นจักรพรรดิของลูกปัดเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราก็ควรที่จะบอกว่าเมื่อมีลูกปัดย้อนยุคก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นของที่ระลึกก็คือโอท็อปของเมืองกระบี่นั่นเองครับ มาช่องสุดท้ายครับโซนที่เจ็ด ตรงนี้ก็ จะเป็นแหล่งของ ลูกปัดโบราณก็คือที่คลองท่อมและนี้ก็เป็นทางสระมรกตนะฮะซึ่งอยู่ติดกับตัวใกล้ๆกับไอ ตัวของพื้นที่ของของโรงงานผลิตลูกปัด ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ส่วนสุดท้ายแล้วก็ทั้งหมดนะครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็จะก่อนที่จะได้ออกจากห้องนี้ไปก็จะมี มีกระดาษครับให้ท่านช่วยเขียน นะฮะว่าท่านมีความคิดอย่างไรท่านเห็นอย่างไรนะครับหรือแนะนำอย่างไรก็นำมาติดไว้ตรงช่องสุดท้ายซึ่งทางผู้บริหารที่นี่ก็จะนำไปประเมินนะครับแล้วก็ อันไหนที่ดีนะครับก็คงไว้อันไหนที่ไม่ดีก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาต่อไป ส่วนที่เห็นตรงนี้ครับเป็นทางออกช่องสุดท้าย จะเห็นการเรียงรายของลูกปัดโบราณนะฮะซึ่งมันเปรียบเหมือนพลุนะครับที่ยิงขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ส่องแสงกระจายแล้วก็ดับลงมา เพราะฉะนั้นเรื่องราวลูกปัดนั้นอย่าให้เหมือนพลุที่ยิงขึ้นไปกระจายและตกลงมาเราต้องทำอย่างไรให้ ลูกปัดโบราณนั้นให้คงอยู่ในใจเป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นได้เข้าใจแล้วก็นำมาในการที่จะทำให้กระบี่นั้นเป็นเมืองลูกปัดต่อไปในอนาคตนั่นเองครับขอบคุณครับที่ได้ติดตามชม